พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล เป็นข่าวที่โด่งดังมากๆเลยทีเดียว แต่วันนี้ผมหักมุมนะมาคุยกันถึงเรื่องวงการบันเทิงมั่ง มาคุยกันถึงเรื่องนักร้องชื่อดังบ้าง ซึ่ง มีการโต้คารมกัน ก็ไม่แพ้ เพื่อไทยกับก้าวไกลเลยทีเดียว นั่นคือนักร้องลูกทุ่งครับ คุณตั๊กแตนชลดานะครับกับคุณจ๊ะอาสยาม ครับตอนนี้ก็ออกมาไลฟ์สด มาตอบโต้ มาก็ไม่ถึงกับด่านะครับ แต่ก็ไม่พอใจซึ่งกันและกันก็ออกมา กัน แบบว่าไม่ลดลาฟาศอกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะสรุปที่มาของการที่มีปัญหาครั้งนี้ให้ฟังกัน ที่มา นั้นแบ่งออกเป็นสามประเด็นนะ เอาแบบวิชาการหน่อยมีสามประเด็นที่ทำให้สองคนนี้เขาผิดใจกันเขาทะเลาะกันนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าในวันที่แปดเมษายนนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็มี การจัดงานนะ คือเจ้าภาพเนี่ย ก็เชิญแสดงว่าเจ้าภาพนี่มันเจ๋งมากๆเลยเชิญนักร้องเบอร์ เบอร์ดังๆทั้งนั้นเลยไปร่วมงานในงานเดียวกันนะครับก็มีคุณตั๊กแตน มีคุณลำไยแล้วก็มีคุณจ๊ะ คือสามคนเนี่ยแม่งไปร้องในงานเดียวกันเนี่ยแม่งก็เจ๋งเลยนะ ปรากฏว่า คนที่ดีลงานกับคุณจ๊ะอาสยามก็คือ ก็จะให้คุณจ๊ะขึ้นเวทีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็บอกว่าเดี๋ยวพระ เลี้ยงเพลเสร็จ พระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยสวดให้พรเสร็จปุ๊บก็ให้จ๊ะอาสยามขึ้นเวทีคนแรกเลย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อ่ะอันนี้คนที่ดีลงานกับจ๊ะนะ แต่ปรากฏว่าคนที่ดีลงานกับตั๊กกับลำไยกับตั๊กแตนนี่แม่งคนละคนเว้ย อ่ะ เขาก็ดีลงานว่าลำไยจะขึ้นก่อน แล้วก็ตั๊กแตนจะขึ้นที่สอง ไม่ได้มีจ๊ะเว้ย อ่าปรากฏว่าแล้วมันยังไง ก็ปรากฏว่าพอจะเริ่มจริงๆคุณจ๊ะอาสยามก็ไปเตรียมตัวอย่างดีไปแต่เช้าเลย ไปเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวจะขึ้นเวที ไอ้เจ้าภาพเจ้าของงานน่ะคนที่ประสานงานน่ะก็มาบอกว่าให้คุณลำไยขึ้นก่อนได้ไหม เพราะว่า คุณลำไยมีคิวที่จะไปต่อ จ๊ะก็โอเคอ่ะก็ให้ลำไยขึ้น ลำไยก็ขึ้นไปร้อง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  ปุ๊บพอลำไยลงจ๊ะก็เตรียมจะขึ้นเวที อ้าว ไอ้เจ้าภาพคนเดิมไอ้คนที่ดีลงานคนเดิมก็บอกว่าให้คุณตั๊กแตนขึ้นก่อนได้ไหม เพราะว่า คุณตั๊กแตนจะไปคิวต่ออ่ะ จ๊ะก็โอเค ก็ให้ตั๊กแตนขึ้น แล้วจ๊ะก็ก็มีปัญหาแล้วไง ว่าอะไรวะกูต้องรอ แล้วก็ไปมาเจ้าภาพบอกว่า จ๊ะไม่ต้องร้องก็ได้ นั่งแดกไวน์ชิวๆไปแล้วก็รับเงินค่าตัวเท่าเดิม <laughs> เป็นทำนองนั้นอ่ะ แต่ก็จ๊ะก็ได้ขึ้นเวที อ่ะมันก็น่าจะจบไปมา แต่ปรากฏว่า อันนี้ทางตั๊กแตนเขาบอกนะ ว่าจ๊ะ ขึ้นเวทีแล้วก็ไปพูดถึงว่า ต้อง เป็นนักร้องเบอร์ขนาดไหนถึงแซงคิวได้อ่าไปพูดลอยๆ จ๊ะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าลำไยไม่ได้ด่าว่าตั๊กแตนนะแต่พูดลอยๆก็คือ ตั๊กแตนก็ไม่พอใจที่ไปพูดอย่างนี้ตั๊กแตนไม่ได้ยินเองก็มีคนหวังดีประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายไม่รู้ก็ส่งให้ตั๊กแตน อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือ ทีมแดนเซอร์ ทีมแดนเซอร์ของตั๊กแตน ก็ไปโพสต์ ไปด่าทีมแดนเซอร์ ของจ๊ะ ด่าไอ้กระเทยหัวทองมองกวนกวน ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพอะไรทำนองนี้ ถามว่าด่าจริงไหมด่าจริง แต่คุณตั๊กแตนก็บอกก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอะก็คือแดนเซอร์แม่งไปโพสต์กูก็ไม่รู้เรื่องอะ มึงก็ไปโพสต์ของมึงเองกูก็จะไม่รู้เรื่องอะไรอ่าอันนั้นประเด็นที่สอง อันนี้จ๊ะ <coughs> อาสยามไม่พอใจเพราะต้องเข้าข้างแดนเซอร์ตัวเอง แล้วก็ถามแดนเซอร์ตัวเองแล้วแดนเซอร์ตัวเองก็บอกว่าไอ้กระเทยหัวทองก็บอกว่าไม่ได้เคยไปมองใครไม่ได้อะไรใครอ่า คราวนี้มาประเด็นที่สามครับ ประเด็นที่สามก็มีเอมตามใจตุ๊ด ซึ่งเป็นเพื่อนกับจ๊ะอาสยาม ก็ไปโพสต์ ลงในโซเชียลว่าจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหมหมดยุคแล้ว อ่า ไปโพสต์อย่างนี้ ปรากฏว่า ตั๊กแตนก็ คิดว่า ด่าเธอ ใครก็ต้องคิดเอาวะก็กำลังมีเรื่องกันอยู่มีกรณีกันอยู่อยู่ๆก็มาโพสต์ว่าจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหมหมดยุคแล้วก็คิดว่าด่าเธอ ก็ปรากฏว่าไอเอ็มตามใจตุ๊ดเนี่ยบอกว่าเขาโพสต์เรื่องการเมือง ไอ้เป็นที่หนึ่งให้ได้เลย จะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหมหมดยุคแล้วก็ ก็ด่าเรื่องการเมืองไม่รู้ด่าก้าวไกลหรือด่าเพื่อไทยอะไรทำนองนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิดกันจริงๆแต่ก็ กำลังมีกรณีแบบนี้ไงแล้วก็เอ็มก็เสือกไป ไปโพสต์อย่างนี้มันก็ มันก็เหมือนกับไปด่าตั๊กแตน ก็นั่นก็คือสามประเด็นที่เกิดขึ้น ก็ถึงขั้นว่า จ๊ะอาสยามบอกว่าต่อไปนี้เจอหน้าจะไม่ไหว้ละ คำว่าไม่ไหว้ก็คือไม่นับถือ อ่ะเอาไลฟ์ไลฟ์สดส่วนตั๊กแตนก็บอกว่าเคยไหว้เขาตอนไหนวะ คือมึงไม่เคยไหว้กูเลยสักครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้อ้าวแล้วตอนนี้เดี๋ยวรายการโหนกระแส ดึงไปแน่ รับรอง ไปออกโหนกระแสกันระหว่างตั๊กแตนชลดากับจ๊ะอาสยามนะ คราวนี้มารู้จักกันว่านักร้องสองคนนี้คือใครถ้าใครไม่ได้อยู่ในแวดวงดนตรีแวดวงนักร้องนะก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร ตั๊กแตนชลดาก่อนอันนี้เขาอายุมากกว่าเขาเป็นศิลปินมาก่อนนะเขาเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ เป็นคนที่นครราชสีมา จบโรงเรียนทับมะขามนะครับ จบ โรงเรียนทับรังพิทยาคม และคุณตั๊กแตนนี่จบ สื่อสารมวลชนนะ ภาคพิเศษรามคำแหงครับโอ้เก่ง สุดยอด เข้าสู่วงการด้วยประกวดเงาเสียงลูกทุ่ง จุดห้าสามห้าเจ็ดจัดโดยลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เป็นเงาเสียงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ และเธอเข้าประกวด First Stage Show ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะ ผมอยากจะบอกว่าได้รับ รางวัลรองชนะอันดับที่สามนะ แล้วก็ได้เป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์นะแล้วก็มีผลงาน มีหนาวแสงนีออนมียอดขายสามแสนแผ่น แล้วก็ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ มียอดขายหนึ่งล้าน ตลับ โอ้โห แล้วก็มีเพลงดังๆเยอะแยะนะรอเป็นคนถัดไปแฟนเก็บอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งนาทีเดียวเพื่อรักทั้งชีวิตเพื่อลืมโอ้เยอะแยะมากมาย ผมอยากจะบอกให้ว่าเธอ ได้รองชนะเลิศอันดับที่สามนะแต่เธอดังนะ แต่รองแต่ชนะเลิศกับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่สองไม่ดังเท่าเธอนะผมจึงบอกว่าการแข่งขันนะมันไม่ใช่เป็นการจอบโจทย์ทั้งหมด ที่หนึ่งไม่ดังเยอะแยะ เหมือนกับรัฐบาลนะ ที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นนายกนะที่สองเป็นมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เอาวกไปการเมืองอีกแล้ว อ้าว มาถึงจ๊ะ จ๊ะ เขาชื่อนงพนีนะเออนงพนี เขาเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โอ้โหก็อ่อนกว่าเยอะนะ สองหกกับสามสี่อ่ะ เป็นคนอ่างทอง ผลงานนะก็คือคันหูอ่ะ เป็นคลิปเพลงที่ไปดังใน YouTube ก่อนนะ ชั่วข้ามคืนเลยคันหูจะคันหูมันเป็นล่อแหลมอ่ะเหมือนคันหูเหมือนกับคันหอยอะไรทำนองนี้นึกออกป่ะแล้วก็เต้นยั่วยวน จนได้ฉายาว่าจะคันหู ก็ได้เซ็นสัญญาไปสังกัดอาสยามก็เลยเป็นจ๊ะอาสยามแล้วก็มีซิงเกิล ที่ดังนะก็คือนิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดานเธอ แล้วเธอก็ จบ บริหารธุรกิจนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โอ้โห เรียนเก่งด้วยนะได้เกรด สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ ก็ได้ต่อสัญญากับค่ายใหม่ อาสยามในสังกัด อาร์ เอ แล้วก็ตอนนี้ก็รอไม่รู้เซ็นไปแล้วกับแกรมมี่โกลด์ นะ เพลงดังๆก็นอกจากสองเพลงนั้น ก็จะมีเพลง คันหูว่าดังอยู่แล้ว นิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดานเธอก็ดังแล้วก็มีท่ายากหนูเยอะนิสัยฉัน ก็อีกหลายเพลงด้วยกันนั่นก็คือประวัติของ จ๊ะอาสยามนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับกรรชัยก็ไม่เอาไว้หรอก กรรชัยก็เอาไปแล้วผมก็บอกว่าก็จะด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมา <coughs> แล้วก็จะเอา หางเครื่องคู่กรณีไปด้วยเสร็จปุ๊บตอนจบกรรชัยก็จะประสานสิบทิศ ก็ให้เลิกแล้วกันไปก็ให้รักกันกอดกัน อ่ะจูบปากกัน แล้วก็จบ แล้วปรากฏว่าทั้งคู่ ก็ดังเพิ่มขึ้น ก็ควร จะออกเทปชุดใหม่ออกเพลงชุดใหม่จะเป็นซิงเกิลหรือ จะเป็นเทปจะเป็นชุดใหม่ทั้งชุดก็ได้นะก็จะมีเพลงที่โด่งดังของ ตั๊กแตนกับคุณจ๊ะจริงๆก็ดึงลำไยมาด้วยคนหนึ่งให้มานั่ง นั่งยิ้มยิ้มกุ้มกิ่มกันไป จะได้ดังกันทั้งสามคนเลยนะครับอ้าวอย่าไปซีเรียสอย่าไปเคร่งเครียด กันมากๆนะครับทุกวงการก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันก็ ก็โซเชียลไงมันมีโซเชียล มันก็เก่งกันทางโซเชียลจ้ะ มันก็มีการยิงกันตายก็เพราะโซเชียลนี่นะ พวกวัยรุ่นน่ะ ท้ากันไปท้ากันมาก็ไปดักยิงกันก็มี นะเราต้องใช้โซเชียลให้มันเป็นประโยชน์ อย่าใช้ให้มันเป็นโทษนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ สอบๆกันมั่งเราเคร่งเครียดการเมืองมาเยอะ นะมาฟังเรื่องแบบบันเทิงแต่แม่งไม่บันเทิง กันมั่งนะครับ ผมซื้อกล้วยตากครับกล้วยตากบางกระทุ่มนะ กล้วยตากซึ่ง อร่อยที่สุด ในโลกเลยทีเดียวเพราะว่าเมืองนอกมันไม่มีนะครับมันมีเฉพาะเมืองไทย แล้วก็ต้องที่บางกระทุ่มด้วยอำเภอบางกระทุ่มครับจังหวัดพิษณุโลก ผมได้รับฉายาจากคุณวันอยู่บำรุงว่าเป็นยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ขอบคุณนะครับแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยทีเดียวครับ พระพุทธชิรารุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่แต่ก็เหลือน้อยแล้วนะเพราะทำมาจำนวนจำกัดทุบบล็อกทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชสายทางไลน์กับทางโทรศัพท์กับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ถ้าสนับสนุนผมไปสู้คดีนะครับจะสิบ ยี่สิบ ร้อย สองร้อย ที่ศาลอาญาธนบุรีในวันที่แปดสิงหาคมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอ เช่นกันเข้าไปดูใน YouTube กิจโพสต์ Channel ด้วยกดติดตามด้วยครับกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน